ข้าวเราก็กินเนาะเหมือนผักเราก็กินขนาดผักเรายังลดได้เลยทำไมข้าวเราไม่มาลดบ้างล่ะอะไร ชื่อก้าวปฏิหารครับมาสะอาดนะครับ ก็ตอนนี้คือมาช่วยทำสวนเพื่อนสวนเฮาอะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ครับก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับทำเป็นเหมือนเปิดบริษัทกับเพื่อนทำ อบรมเรื่องความสุขในการทำงานอย่างเงี้ยครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเหมือน โควิดเนี่ยครับวิกฤตโควิดเนี่ยมันทำให้ตัวก้าเองเนี่ยเหมือนแบบประสบปัญหาแล้วบริษัทก็คือเหมือนต้องหยุดชะงักลงนะครับแล้วพอหยุดชะงักเนี่ยก็เลยเหมือนกลับมาช่วยที่บ้านแล้วก็เหมือนพอกลับมาครับด้วยตัวแม่ของก้าครับเขาเป็นเขาเรียกอะไร อยู่ในกลุ่มผักแปลงใหญ่เป็นกลุ่มของเกษตรกรที่นี่ครับก็เลยเหมือนว่าเอ้ยเห็นแม่ทำเกษตรมาตั้งนานแล้วเราเลยรู้สึกว่า ด้วยความสามารถหรือแบบด้วยสิ่งที่เรามีที่เราทำงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ยอาจจะมาช่วยที่บ้านได้อะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนตอนแรกกล้าเข้าไปอบรมกับที่เกษตรอำเภอครับเป็นแบบอบรม เหมือนอบรมกับเขาเรียกอะไรเหมือนการทำปุ๋ยการทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเหมือนได้เห็นว่า บ้านเรามันมีแบบ เขาใช้คำว่าอะไรดีทรัพยากรเยอะมากครับตัวผมเองก็เลยรู้สึกว่าเสียดายเนาะที่แบบเราอยู่กรุงเทพมาตลอดเลยตั้งแต่เกิดเลยครับแล้วเพิ่งแบบตอนนี้อายุ25เนาะแล้วก็เพิ่งกลับมาอยู่เนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะทำอะไรให้ที่บ้านได้บ้าง happy มากๆครับผมแบบ คือตอนกลับมาเนี่ยแรกๆยังไม่เท่าไหร่แต่แบบหลังๆพอเราได้ทำเกษตรเราได้แบบเห็นผลผลิตได้แบบเจอพี่ๆได้เจอชาวบ้านครับก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยที่แบบ ตอนนี้กลับรู้สึกว่าขอบคุณโควิดด้วยซ้ำที่ทำให้เราได้กลับมาบ้านอะไรเงี้ย ให้เราได้รู้สึกว่า เราชีวิตเราน่าจะเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่าทำนาด้วย
ใช่ครับทำนา
ทำนาด้วยแล้วเราทำนาเป็นแบบไหนฮะ
อ๋อคือตอนแรกที่กลับมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าที่แบบทำอยู่ทำกินปกติเนาะและที่บ้านเนี่ยปลูกข้าวอยู่แล้วครับเราก็เลยรู้สึกว่าข้าวเนี่ยปกติผลผลิตแถวนี้นะครับต่อปีต่อไร่เนี่ยมันได้ไร่แล้วประมาณ200-300กิโลแล้วผมไปเจอคลิปว่าเขาสามารถทำหนึ่งไร่เนี่ยได้ถึง6ตันผมก็เลยไปศึกษาดูว่าเขาทำยังไง
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากลองทำมาดูเราอาจจะได้เปลี่ยนอะไรได้ครับก็เลยประกาศก็เลยประกาศในเฟซครับว่าแบบผมจะทำข้าวหนึ่งไร่เนี่ย ขายกิโลละ99บาทใครจะซื้อไหมกับผมอะไรเงี้ยแล้วผมจะปลูกข้าวให้แล้วแบบสีเองเพราะว่าผมจะสีแล้วแบบส่งถึงมือทุกคนเลยอะไรเงี้ยอันนี้ผมประกาศแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ต่อระบบน้ำครับถ้าอยากจริงๆอยากพาไปดูเนาะมันอยู่ลึก
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ก็มีต้นข้าว
ใช่ตอนนี้อันนี้มาปอกปลูกทดลองครับก็คือทำระบบน้ำต่อเหมือนแบบเป็นเหมือนรถผักเลยครับเป็นต่อแบบเทปน้ำพุ่งทั้ง1ไร่ครับ ห่างใช้ประมาณ11 11 11หัวครับเพราะว่าเทปน้ำพุ่งเนี่ยมันใช้2เมตรก็เลยแบบว่าทำแล้วก็
เพิ่งเห็นนี่นะ โอ้ใช้ระบบรดน้ำข้าว
ระบบ
ใช้รดน้ำข้าวแล้วคราวนี้ก็เหมือนเป็นถังเราถังแล้วก็ใช้แบบปุ๋ยหมักเพราะว่าเราหมักน้ำหมักเองแล้วก็
ใช่ค่ะใช้ระบบ
ใช้ระบบน้ำทางใช้ปุ๋ยทางระบบน้ำ
ใช้ ใช่ครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปในถังแล้วแบบลดสำหรับผมผมรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะว่าต้องลดข้าวเพราะว่าข้าวเราก็กินเนาะเหมือนผักเราก็กินขนาดผักเรายังลดได้เลยทำไมข้าวเราไม่มาลดบ้างล่ะอะไร
อืม การขายของเราเนี่ยเราเน้นการขายทำการตลาดแบบไหน
ออนไลน์ครับผมรู้สึกว่าทุกวันนี้แบบทุกคนเข้าถึงได้ถ้าสมมติว่าขายในพื้นที่เนี่ย ผมคิดว่าคนเข้าถึงมันน่าจะน้อยผมเลยก็เลยมีแบบ เพจของสวนด้วยแล้วก็แบบมีเฟซตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วเหมือนตัวเฟซตัวเองเนี่ยก็เลยเหมือนว่ามีคนแบบสนับสนุนเยอะเขาเลยเหมือนได้ขายได้เยอะครับ
ก็เลยเป็นที่มาของหนึ่งไร่
เป็น 1 ไร่ 80,000
โอ้โห
ผมก็เลยแบบก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติเราทำได้เราคิดว่าคนแถวนี้ก็น่าทำได้แหละเพราะว่าผมจากคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยผมแบบอยู่กรุงเทพมาตลอดแล้วผมเพิ่งมาปรับอะไรเงี้ยผมยังทำได้เลยรู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะทำได้